สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกวัวของคนอื่นมาวิ่งมาหาแม่ใบบุญ เนี่ยแม่ใบบุญกำลังกินหญ้านะคะ ก็มา5ตัว นู่นน่ารักมาก วิ่งมา5ตัววิ่งมาหา ไอ้ตัวเล็กเนี่ยก็ซ่า ดูนะคะดูนะคะ ตัวเล็กน่ารักมากเลยตัวขาว ถึงเดือนหรือยังไม่รู้ เข้าใกล้ไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้ เขาก็ระวังตัวเนาะ ก็เก็บความน่ารักของเขามา เนี่ยเขาเห็นแม่ใบบุญมากินหญ้าตรงนี้หญ้าเยอะนะใบบุญอยู่ตรงนู้น แล้วก็แม่โกโก้ก็อยู่ฝั่งนู้นอยู่ไกล แยกแยกค่ะตรงไหนที่มีหญ้าก็ แยกแยกเขาก็ร้องหากันนะใบบุญก็ร้องอยู่ ไอ้เด็กๆ4-5ตัวเนี่ยอีกคอกนึงเนี่ยคอก เดี๋ยวนะจะแพนให้ดูนะ นู่นค่ะคอกถัดไปนู่น เขาวิ่งมา แต่มันก็อันตรายนะถ้าเกิดว่าเขาขึ้นทางถนนทางใหญ่อะรถวิ่งอะ เนี่ยเด็กไร้เดียงสาเนี่ยแต่เขาไม่เหมือนเราเนาะเขาปล่อยอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยกังวลเหมือนเรา เราไม่ได้หรอกลูกวัวอยู่ใกล้ถนนไม่ได้เพราะว่าเคยอุบัติเหตุมาแล้วนู่นวิ่งไปแล้ว น่ารักอะ ดูซิถ้าเรามีลูกวัวขนาดนี้5ตัวจะอะไรจะเกิดขึ้น ดูความน่ารักของเขากินหญ้าเนาะ เหมือน เอ้ย ความสุขเล็กๆความสุขน้อยๆ โกโก้อยู่นู่นโกโก้ นู่นโกโก้ อันนี้เด็กๆเด็กๆต่างคอก เขาวิ่งมาเป็นฝูงกันเลย5ตัว กลัวเขาจะไป ชวนโกโก้ไปที่อื่นน่ะเดี๋ยวจะวิ่งไล่วิ่งเขา เราจะไล่วิ่งเขา ตอนนี้ก็จะไล่วัว ไปที่ตัวเอง จะไปชวนโกโก้เดี๋ยวชวนโกโก้ ไป เดี๋ยวโกโก้จะนิสัยเสีย ไปเลย วิ่งไปนู่นละ ไม่โกโก้มาแล้วโกโก้ โกโก้โกโก้ ไม่อะโกโก้ โก้ โก้มานี่ ไม่เอา โก้หาแม่ โก้หาพี่ใบบุญเร็ว โก้ครับ โกโก้ครับ โกโก้ครับ หาพี่ใบบุญมา ไม่ไปไม่ไปเขาแกล้งเขามาลูกมา โก้ครับ จะชวนโกโก้ไปไม่ได้ไม่ได้ ทีนี้ถ้าโกโก้เขาติดเพื่อน แล้วเขา จะตามกันไป เป็นขบวน โกโก้เป็นเด็กดี นะท่านผู้ชมก็จะมีนกตัวหนึ่ง ว่าจะเห็นไหม เนี่ยตัวขาวๆเนี่ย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  นี่ไงนี่ไง นกตัวนี้ตามโกโก้ ตามโกโก้ตามโกโก้ นกกระยางขายาวไม่แน่ใจนะ เขาจะชอบนกโก้ครับโก้ครับ โกโก้ครับ โอเคแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเอาโกโก้ไปหาใบบุญนะคะ ไว้คลิปหน้านะคะเจอกันวันนี้วิ่งแกล้งไอ้เด็กข้างคอกสวัสดีค่ะ